สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะหวยลาวสตาร์วันที่ 3 เมษายน 2567 ค่ะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละรอบเนาะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้ล้อเบิ่งเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ลาวสตาร์สลับกันมานะคะ ทุกคน สลับมือเข่าพี่น้องเมื่อวานนี้หลุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันที่3เข่าในกระไคพี่น้อง ใจจะเริ่มเหนื่อยกับลาวสตาร์แล้วนะคะ ทุกคนจับยากมากค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งพี่น้อง เลขเด่นประจำวันไหลเฉยนะคะ ทุกคนใจให้เด่น1และ6บนมา5 4 5ล่าง98นะคะ ทุกคนลาวสตาร์จะเข้าเป็นช่วงนะคะ ทุกคนหลุดก็หลุดยาวเป็นช่วงนะคะ พี่น้องคะ รู้สึกเสียใจอยู่นะคะ ทุกคนถ้าหลุดบ่อยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เลขเด่นประจำวัน9มานะคะ ทุกคน ลาวสตาร์ช่วงนี้ FC ดูได้นะคะ ทุกคนค่ะ เบิ้งได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าตามเด้อค่ะ เบิ้งได้นะคะ ทุกคนใจขอลองนะคะ พี่น้องคะมันจะเป็นช่วงเขาช่วงหลุดใจก็ ทำไมไม่หยุดนะคะ FC บางท่านถามก็ใจก็ทำปกตินะคะ ทุกคนเพราะว่าใจเปิดค่าการมองเห็นให้ช่อง FC ก็ รู้ว่าช่วงไหนหยุด ก็ให้หยุด ช่วงไหนหลุดก็ให้หยุดนะคะ ทุกท่าน มาดูนะคะวันที่3วันที่3นะคะ ทุกคนเด่นอยู่ที่1และ4นะพี่น้อง1มาอีกแล้วนะคะ ทุกคน1ติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นใจเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะ1ค่ะ14 19 15 18 4ค่ะ40 49 48ค่ะทุกท่านนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะอยู่ที่1441 เป็นยังไงคะพี่น้องมักบ่ค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC ชอบเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9นะคะสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลนะคะทุกคน สำหรับเลข4และเลข9นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะถ้า FC อยากได้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็จับได้เลยนะคะวันนี้ใจไม่ได้จับ4 4ให้ใจก็เลยไม่จับให้ดูเนาะพี่น้อง จับทีละตัวนะคะทุกคน14 19ประมาณนี้นะคะ44 49ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ49ก็เลข เด่นประจำวันนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะดวงคนเราไม่เหมือนกันจริงๆนะคะทุกคน ขนาดว่า ใจเป็นแอดมินใจบอกทุกวัน วันไหนที่ใจจะลองบาทหนึ่งก็ไม่ได้พี่น้อง ใจไม่มีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะคะทุกคนใจให้ได้นะคะพี่น้องให้ FC เนี่ยเข้าดีนะคะทุกคนแต่ว่า ตัวเองจะมา ลองไม่ได้นะคะทุกคนไม่ได้เลยเนาะพี่น้องบ่มีดวงพี่น้องเขาเอิ้นนะคะเป็นผู้ให้มากกว่านะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์วันที่3เมษายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคหวานหวานสุขฝูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ